สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับบ้านสวนสาริกานครนายกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ PN Real Estate อีกแล้วนะคะ กับที่ดินบ้านสวนสาริกาตรงนี้นะคะ เนื้อที่ 2 ไร่กับอีก 4.3 ตารางวาค่ะ ซึ่งภายในสวนตรงนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะคะ ที่มีถึง 12 ต้นเลยนะคะ มีเงาะมีส้มโอ และยังมีผักผลไม้อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นกันค่ะสำหรับบ้านสวนสาริกาหลังนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่โอนภายในสิ้นปีนี้นะคะ รับส่วนลดทันที 500,000 บาทนะคะ ราคาขายปกติจะอยู่ที่6,900,000 บาทนะคะ รับส่วนลด 500,000 บาท จะเหลืออยู่ที่6,400,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับบ้านเดี่ยวนะคะ ที่อยู่ภายในที่ดินนะคะ ก็จะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้2ชั้นแบบนี้เลยค่ะ